นี่นะคะ โบสถ์ของวัดภูมินทร์ วัดในเมือง ที่มาน่านต้องมานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูในโบสถ์กัน เพื่อนๆเข้าไปแล้ว นี่นะคะเป็นภาพวาด ปูม่านย่าม่านนะคะ ที่เขาเรียกว่า
กระซิบรักบันลือโลก
ถ้ามานี่ไม่มาถ่ายกับรูปนี้นะ เหมือนมาไม่ถึงนะคะ
เป็นผลงานของจิตรกรนะคะ ท้องถิ่นชื่อหนานบัวผัน ซึ่งเป็นจิตรกรเชื้อสายไทลื้อ เก็บภาพสวยๆกัน
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหัวพญานาคของโบสถ์ เมื่อกี้เราเข้ามาเราเข้าทางหางพญานาคนะคะ วัดนี้ประตูเข้ามาจากด้านหน้ามันจะเป็นหาง ด้านหลังเป็นหัวค่ะ จุดแปลกของวัดภูมินทร์ นี่นะคะ แล้วก็มาถึงด้านหน้า แต่ละทิศก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นกิเลนนะคะ ตรงนี้เอ่อ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบนาทีนะคะ เริ่มมีผู้คนมาแล้วเหมือนกัน เพื่อนๆออกไปข้างนอกละ นี่ค่ะ ที่บอกว่าด้านหน้า มันจะเริ่มจากหาง
เดินไปก็จะเห็นวัดช้างค้ำนะคะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงเราไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนที่ซุ้มลีลาวดีนะคะ ตรงพิพิธภัณฑ์นะคะ
ตามมา
นั่นไงถึงแล้ว
นี่นะคะ พอเสร็จจากถ่ายรูปในซุ้มลีลาวดีแล้วเราก็มาที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารนะคะ นี่ค่ะ บริเวณจะใกล้กันมาก คือแค่ข้ามถนนมานะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะนี่ จากซุ้มลีลาวดีก็ข้ามมาก็เป็นวันนี้แล้ว มีเจดีย์สีทองนะคะ แล้วก็เป็นช้างรอบเจดีย์เดี๋ยวไปให้ดูค่ะ นี่นะคะ ก็ตรงนี้จุดไหว้พระ แล้วเขาก็มีเทียนให้เขียนชื่อด้วยนะคะ นี่เพื่อนสาวกุ้งกำลังเขียนชื่อ เขียนชื่อเพื่อเพื่ออะไรกุ้ง
ก็เป็นสะเดาะเคราะห์ค่ะเอาไปจุดที่พระธาตุค่ะ
อ๋อ เป็นเป็นจุดเทียน จุดเทียนสะเดาะเคราะห์นะคะ นี่นะคะ เทียนสะเดาะเคราะห์ค่ะ ที่เขาจะให้เอาไปจุดตรงนู้น ตามเพื่อนๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เจดีย์ช้างค้ำนะคะ มันจะที่เขาเรียกว่าช้างค้ำเพราะว่ารอบๆเจดีย์มันจะมีรูปช้างอยู่ เห็นไหมคะเนี่ยซูมให้ดูวิตามนี้เลยนี่นะคะ อาหารเช้านะคะ เขาจะให้ให้คนละถาด เอ๊ะ คนละกระบุง คนละอะไรอะ
โอ้ลำบากชีวิต
คนละชุดนะคะ เดี๋ยวดูหน้าตานะคะ นี่มื้อเช้าก็เป็นอาหารพื้นบ้าน ที่ทุกๆมื้อจะต้องมีน้ำพริกอ่องนะคะ ประมาณนี้เลย นี่ น่ารักมาก มาเสิร์ฟคนละชุดค่ะวันนี้
ผู้ชายทีหลังนะผู้ชายกินเร็ว เอาหน้าใส เอามือเอาไปเอา
อันนี้ศาลหลักเมืองน่านนะคะ อันนี้กำลังก่อสร้าง นี่ค่ะหน้าตาศาลหลักเมือง เขาให้ไปเอาเทียนตรงโน้นนะคะ คนละสี่เล่ม สี่เล่มแล้วก็มาจุดวางแบบนี้นะคะ ไม่ใช่คนละเล่มคนละสี่เล่มเลย จุดกับฝากจุดฝากสี่เล่ม และเอาผ้าแพรสีตามวันเกิดของตัวเองนะคะ จากตรงโน้น อันนี้น้องบีบีเกิดวันอังคารสีชมพู ส่วนเราสีเหลืองเกิดวันจันทร์นะคะ ตามไปตรงนู้นเลยค่ะ เขาจะให้ไปผูกที่ศาลหลักเมือง อันนี้เราเกิดวันจันทร์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปจนจบ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย